ยินดีกับผู้ประกันตนทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องจากบอร์ดประกันสังคมอนุมัติสูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพแบบใหม่ หรือแบบเฉลี่ยตลอดการทำงานปรับเป็นค่าเงินปัจจุบัน อันดับแรกเข้าใจกับเงื่อนไขการรับบำนาญชราภาพก่อนนะครับ ก็คือต้องอายุ 55 ปีบริบูรณ์ และสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน แล้วก็ส่งเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า 180 เดือนหรือ 15 ปี ซึ่งของเดิมเนี่ยผู้ประกันตนตามมาตรา 39 เสียเปรียบมาตรา 33 อยู่นะครับ เพราะว่าตัวคูณฐานเงินเดือนลดลงจาก 15,000 เหลือ 4,800 ซึ่งก็ทำให้รับเงินบำนาญลดลงอย่างมาก แต่ล่าสุดบอร์ดประกันสังคมอนุมัติสูตรการคำนวณเงินบำนาญชราภาพใหม่ ซึ่งมีหลักการ 3 ข้อครับ คือ 1. ไม่ใช้แค่ 60 เดือนสุดท้าย แต่คำนวณจากฐานเงินเดือนเฉลี่ยที่ส่งจริงตลอดอายุการทำงาน 2. ปรับค่าเงินในอดีตให้เป็นมูลค่าปัจจุบัน เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องของอัตราเงินเฟ้ออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย และ 3. นำเงินสมทบทั้งหมดมาคำนวณนะครับ ทั้งในช่วงที่เป็นมาตรา 33 และมาตรา 39 ซึ่งสูตรใหม่นี้ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ที่เคยเป็นมาตรา 33 มาก่อนเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์มากขึ้นนั่นเองครับ ยกตัวอย่างผู้ประกันตนส่งเงินสมทบทั้งหมด 25 ปี ส่งในมาตรา 33 15 ปี แล้วส่งต่อในมาตรา 39 อีก 10 ปี ถ้าคำนวณสูตรเดิมคือ 20% คูณ 4,800 ก็เท่ากับ 960 บวกเพิ่มอีก 1.5% ต่อปีสำหรับการส่งเกิน 15 ปีก็ 720 บาท รวมแล้วเนี่ยได้รับบำนาญเพียงเดือนละ 1,680 บาท แต่ถ้าเป็นสูตรใหม่นะครับ 20% คูณฐานเงินเดือนเฉลี่ยที่ส่งจริงในมูลค่าปัจจุบัน บวกเพิ่ม 1.5% ต่อปีสำหรับการส่งเกิน 15 ปี รวมแล้วจะได้รับบำนาญเดือนละประมาณ 3,800 บาท นี่เพิ่มขึ้นมากว่าเดิมถึง 2 เท่าเลยนะครับ ซึ่งการคำนวณแบบสูตรใหม่นี้ก็จะทำให้คนที่ส่งประกันสังคมในมาตรา 39 ได้รับเงินเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาการส่งเงินสมทบครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ การคำนวณเงินบำนาญชราภาพสูตรใหม่แบบแคร์นี้ จะเข้าสู่การทำประชาพิจารณ์ เพื่อแก้ไขกฎหมายภายใน 30 วันให้แล้วเสร็จภายใน 90 วันครับ